สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้พามาดูการทำงานของ แมคโคร ซานี่นะคะ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ค่ะ น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็น่าจะเพิ่งออกมาได้ไม่นานค่ะ เพราะว่ายังใหม่อยู่เลย เอี่ยมเลย บุ้งกียังดำอยู่ เริ่มขาวแล้ว บุ้งกีเริ่มจะขาวแล้ว จากที่ดำนะคะ เนี่ยจะใช้ได้อยู่ สักพักหนึ่งแล้ว โอ้จากที่สังเกตเนาะ ช่วงนี้ซานี่ก็มาแรงค่ะ มาแรงแซงรถขุดค่ายพี่ๆยอดขายก็น่าจะขายได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าจากที่สังเกตเนาะถ่ายคลิปมา มาค่อนข้างก็ ก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นคนออกซานี่ค่อนข้างเยอะ อาจจะเพราะว่าประหยัดนะคะ แล้วก็ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ถ้าเป็นเถ้าแก่ใหญ่ๆเนาะ มันก็จะเซฟเงินได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อประมาณแบบหลายคันอย่างเงี้ย จากที่ได้ยินคนอื่นเขาพูดมาเนาะว่า ซื้อประมาณหกคัน ประหยัดเงินไปประมาณล้านหนึ่งก็ล้านหนึ่งนี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย อันนี้ก็อยู่ที่งาน เจ็ดพันคิว เอ้ย เจ็ดหมื่นคิว นี่เขาจะไปไหนเนาะ เจ็ดหมื่นคิว อันนี้จะเป็นสนามบินเก่านะคะ สนามบินเก่า นี่ ที่เห็น นี่เป็นเส้นอย่างนี้ไม่ใช่คันนานะ อันนี้ก็ลอก น่าจะลอกให้มันลึกขึ้น เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เขาแกยืนดูอยู่ในร่มจากที่เห็นพี่วุฒิไปลองขับนะคะ ลองเทสรถมาก็บอกว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ ราคาก็ไม่แรงมาก การทำงานก็คล่องแคล่ว สวยด้วยนะบุ้งกีใหญ่ สองหนึ่งห้านี่บุ้งกีน่าจะคิวคิว คิวนิดนิด ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านเราก็จะเป็นโคราชเนาะเพราะว่าบุรีรัมย์ยังไม่มีนะคะ sanythaiyont โคราชก็จะมีใกล้ๆก็คือโคราช ใหญ่มาก ที่เขาใหญ่จริงๆ ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนทุกๆวัน นี่ให้ดูซันนี่ ตัวเดียวเลยค่ะ ไม่มีรถดำ อ๋อรู้แล้ว อันนี้จะทำทางลงให้รถดำ ทำทางลง อันนี้เขาน่าเขาจะแบ่งเป็นล็อกๆว่า ทีมงานนี้ตรงนี้ จะมีคนมาวัดให้นะคะ ร้อนมากเลย ที่มีวัวด้วย วัวกำลังเดินกินหญ้า ทางให้รถดำลงนะคะ โอ้ มาแล้ว เราต้องถอยแล้ว โอ้ โคตรใหญ่ โอ้ ไม่รู้จะหลบฝั่งไหนเลยค่ะ แต่เราเจอร่มแล้ว ตากแดดตั้งนาน อืม เราเอาออก เอากิ่งไม้ออก เราก็ตากแดดสิ เอาก็มีอยู่พื้น <laughs> โอ้ ใหญ่มากค่ะทุกคน โคตรใหญ่เลยอะ ซานี่ S A N Y ซานี่ สองหนึ่งห้า S Y สองหนึ่งห้าสี่ อืม นี่ ซานี่ Quality Change the World โอ้ โอ้ อ๋อ น่าจะเป็นเถ้าแก่ค่ะ ใส่หมวกซานี่ด้วย ตัวใหม่ ล่าสุด อืม เถ้าแก่ไปกระซิบบอกว่าเออต้องทำแบบนี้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 นะแบบนี้แบบนี้ แมคโครก็โอเคครับ อ่าทำต่อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ